สวัสดีค่ะนะคะมาพบกับเซลล์นะปฏิพัฒน์ออโต้นะคะวันนี้มาเติมสต็อกนะคะรถ Altis นะคะในวันวาเลนไทน์นะคะสำหรับโปรดีๆในเดือนกุมภาพันธ์เดือนแห่งความรักกันสักนิดหนึ่งนะคะรถที่อยู่ตรงหน้าลูกค้านะคะคือ TOYOTA ALTIS นะคะ หนึ่งจุดหก จี นะคะตัวนี้ในโฉมนะคะ เอ็ม เอ็น ซี นะคะปี สองพันสิบหก นะคะตัวนี้ราคา สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะเครดิตดีฟรีดาวน์ไปเลยนะคะลูกค้านะ นะคะตรงนี้นะคะเดี๋ยวเราไปดูรอบๆคันกันสักนิดนึงนะคะว่าคันนี้จะสวยสักแค่ไหนนะตัวนี้นะคะเป็นเจนนะคะเป็นเจน เอ็ม เอ็น ซี นะคะตัวนี้นะเจนตัวนี้นะคะด้านหน้านะคะจะเป็นสเกิร์ตที่ตัดกับตัวรถนะคะแต่ body ด้านหน้าจะกว้างกว่าเดิมนะคะกว้างกว่าเดิมนะคะประหยัดน้ำมันอย่างแน่นอนนะคะเดี๋ยวเราไปดูรอบๆคันกันสักนิดนึงนะคะลูกค้านะ นะคะยางเดิมนะคะอ่ะแม็กนะคะแม็กมาจากศูนย์โตโยต้านะคะของแท้แน่นอนนะคะกระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวนะคะมือจับนะคะจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะแซมด้วยโครเมียมนะคะถ้าลูกค้าสนใจก็ใส่คิ้วกันสาดอีกนิดนึงสวยมากๆนะคะลูกค้านะ อ่า ยางใหม่นะคะแม็กนะคะอ่าเดี๋ยวเรามาดูนะคะความต่างด้านหลังนะคะด้านหลังนะคะจะกว้างนะคะจะกว้างกว่า TOYOTA ALTIS ตัวเก่านะคะที่ไม่ใช่โฉม เอ็ม เอ็น ซี นะคะตัวนี้นะคะไฟนะคะอ่ะไฟจะมีการลุกเล่นนิดนึงนะคะโค้งมนของด้านหลัง body จะกว้างกว่านะคะกว้างกว่าตัวเดิมนะคะลูกค้านะ นี่เลยนะคะลูกค้านะ ตัวนี้สวยมากๆนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่อยากเป็นเจ้าของนะคะอยากได้รถนะคะสามารถนะคะสอบถามรายละเอียดนะคะและเงื่อนไขในการออกรถกับณได้เลยนะคะเดี๋ยวเราดูภายนอกกันแล้วนะคะสักพักหนึ่งนะคะณจะพาไปดูภายในนะคะว่าภายใน ตัวนี้นะคะจะสวยสักแค่ไหนนะ ย้ำอีกครั้งนะคะตัวนี้นะคะเครดิตดีฟรีดาวน์นะคะลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์นะคะขอแค่เพียงลูกค้ามีอาชีพมีรายได้นะคะมีรายละเอียดอ่ามี สถานที่นะคะหรือให้เราได้ตรวจสอบนะคะเรื่องรายได้ที่มาที่ไปเอกสารนะคะตรงเนี้ยลูกค้าได้รถ ใช้อย่างแน่นอนนะคะเดี๋ยวเรามาดูลูกเล่นภายในกันสักนิดนึงนะคะ ภายในนะคะจะเป็นสีดำนะคะ ตัดด้วยสีเงินโครเมียมนะคะแล้วก็สีครีมนะคะลูกเล่นค่อนข้างสวยนะคะหรูเลยนะคะช่องแอร์นะคะก็จะมีลูกเล่นนะคะตัวนี้ต้องแจ้งลูกค้าก่อนนะคะเป็นปุ่ม push start นะ นะคะ push start นะคะนะตัวนี้พวงมาลัยเป็น multifunction นะคะเกียร์ออโต้นะคะตรงนี้นะด้านหน้าที่วางวางแก้วนะคะกว้างขวางมากนะคะ ลูกค้านะภายในเบาะก็จะเป็นสีครีมนะคะส่วนมากรุ่นนี้นะคะจะเป็นสีเงินตัดดำตัดครีมนะคะซึ่งสวยนะคะสวยเลยนะคะแล้วหน้าจอก็จะกว้างขวางนะคะอันนี้หน้าจอวิทยุนะคะ อ่ะลูกเล่น นะคะค่อนข้างเยอะนะคะสำหรับรถคันนี้นะนั่งสบายนะคะประหยัดน้ำมันแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะผ่อนสบายกระเป๋าแน่นอนนะคะสำหรับลูกค้านะที่ชอบในแบรนด์ของ Toyota นะคะชอบในรุ่นของ Altis นะคะบอกเลยว่าลูกค้าไม่ผิดหวังนะคะอย่างแน่นอน อ่า นะคะด้านหลังนั่งสบายนะคะกว้างขวางนะคะด้านหลังที่เก็บของก็กว้างขวางนะคะอ่ะเดี๋ยวนะขอย้ำนะคะรายละเอียดนะคะของ เชนนี้นะคะรุ่นนี้ให้กับลูกค้าอีกครั้งหนึ่งนะคะ รถที่อยู่ตรงหน้าลูกค้านะคะตัวนี้คือนะคะ Toyota Altis หนึ่งจุดหก จี นะคะในโฉม เอ็ม เอ็น ซี นะคะเป็นปี สองพันสิบหก นะคะตัวนี้ราคา สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่อยากทราบรายละเอียดและเงื่อนไขในการออกรถนะคะติดต่อณได้เลยที่ ศูนย์หกห้า ห้าเก้าแปด เก้าสองสี่เก้า นะคะ ศูนย์ หก ห้า ห้า เก้า แปด เก้า สอง สี่ เก้า นะคะสามารถโทรสอบถามนะคะหรือว่า แอด ไอ ดี ไลน์ นะคะมาคุยกันได้นะคะขอเพียงแค่ลูกค้ามีรายได้มีอาชีพนะคะที่สามารถตรวจสอบได้นะคะณยินดีให้คำแนะนำนะคะกรณีมีเครดิตหรือไม่มีเครดิตนะคะบอกเลยว่าลูกค้าจัดได้เต็มนะคะผ่อนประมาณ แปดพัน กลางๆเท่านั้นเองนะคะขึ้นอยู่กับเครดิตและอาชีพลูกค้านะคะแล้วกี่ปีเราต้องมาคุยกันอันนี้ที่ณแจ้งไปคือหกปีเจ็ดสิบสองงวดนะ นะคะโอเคนะคะ เดือนนี้นะคะเดือนกุมภานะณมารีวิวเติมสต็อกรถเก๋งให้กับลูกค้านะคะ นะฝากคุณลูกค้านะคะกดติดตาม YouTube กดกระดิ่งกด Subscribe นะคะเป็นกำลังใจในการทำงานให้กันนะด้วยนะคะ นะวันนี้นะคะณเติมสต็อกรถคันนี้แล้วเดี๋ยวดูซิว่าช่วงบ่ายนะจะเติมสต็อกคันไหนนะคะวันนี้ขอลา